สวัสดีครับทุกท่านมาแล้วนะครับกับช่องตะวัน คลิปนี้ก็เป็นเลขดับบนเลขดับล่าง อี พี ที่เก้า บทเรียนที่เก้าของงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนหน่อยนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันนะครับ ฝาก เอฟ ซี ฝากผู้ติดตามนะครับช่วยกดเป็นสมาชิกของช่องและฝากกดคำว่าขอบคุณนะครับ และก็ขอบคุณมากนะครับที่ไม่กดข้ามโฆษณา สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับหลักร้อยและหลักหน่วยบน เลขดับร้อยและหน่วยบนนะครับ ของแอดเฉินหลง เจ เค สองงวดที่ผ่านมา งวดวันที่หนึ่งมีนาคม สามารถดับผ่านได้ทั้งสองหลัก ส่วนงวดล่าสุด เลขดับหลักร้อยบนดับผ่าน ส่วนหน่วยดับหลุดไปนะครับ ให้สามมาดับหลุดไป ออกห้าหกสาม สำหรับวันนี้แอดเฉินหลง เจ เค ให้ห้า ให้ห้า ดับที่หลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดเฉินหลง เจ เค สองงวดที่ผ่านมาสามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้เจ็ดดับล่าง สลักออกสามสองสามารถดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดเฉินหลง เจ เค ให้สี่ให้สี่ดับล่างทุกหลักนะครับหลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลัก ซึ่งเป็นเลขดับบนของแอดหลอดไฟสีนะครับ ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดให้สองดับบนสามารถดับผ่าน สำหรับงวดนี้ ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับบนทุกหลักนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับเป็นเลขดับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน เป็นเลขดับของแอดวิมูนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ห้าดับบนทุกหลัก ห้ามาอยู่หลักร้อยดับหลุดไป แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหลุดไปสองงวด ดับผ่านได้เจ็ดงวด จากเก้างวดด้วยกัน สำหรับงวดนี้ให้แปดดับบนทุกหลักนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักสิบหน่วยบน หรือว่าเลขดับสองตัวบน เป็นเลขดับไปและกลับของแอดมุกนะครับ งวดที่ผ่านมาสามารถดับหลักสิบหน่วยบนนะครับสามารถเจาะดับผ่านที่หลักสิบหน่วยบน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังนะครับสามารถดับหลักสิบหน่วยบนผ่านมาแล้วทั้งหมดสิบสี่งวดติดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมาแล้วสิบสี่งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดมุกให้เลขดับหลักสิบหน่วยบน ให้เลขดับสองตัวบนไปกับ มีเลขดับ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า ห้า แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง สาม สาม สอง นะครับ ซึ่งเป็นชุดดับ เลขสองตัวบนนะครับหลักสิบหน่วยบน ไม่น่ามาในสองตัวบนของแอดมุก หลังจากนั้นมาดูการเจาะเลขดับสองตัวบน การเจาะเลขดับสองตัวล่างเป็นเลขดับตรงๆนะครับ ของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถเจาะดับผ่านได้ทั้งบนทั้งล่างทั้งสองงวดติดนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ เจาะเลขดับสองตัวบนมีเลขดับหกศูนย์จนถึงหกเก้า ก็คือให้หกดับที่หลักสิบบน ส่วนการเจาะเลขดับสองตัวล่างมีเลขดับ แปดศูนย์จนถึงแปดเก้า ให้แปดดับสิบล่างนะครับ ต่อไปเป็นดับคู่โต๊ดบนนะครับให้มาหนึ่งชุด ซึ่งเป็นดับคู่โต๊ดบนของ แอด Apple Lucky นะครับ ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมาสามารถดับคู่โต๊ดบนผ่านได้ทั้งสองงวดติด งวดล่าสุดให้คู่ศูนย์กับเก้าดับคู่โต๊ดบนสามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple ให้สามกับสี่ให้สามกับสี่ดับคู่โต๊ดบนนะครับ สองตัวนี้จะไม่มาด้วยกัน ต่อไปเป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนของ แอด Apple ถ้าเราดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดเลยนะครับ งวดล่าสุดให้สองดับบนสามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple ให้เก้าให้เก้าดับบนทุกหลัก เก้าไม่น่ามาบนนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้วมาดูดับแต้มรวมหลักสิบหน่วยบนนะครับ หรือว่าดับแต้มสองตัวบน ของ แอด Apple นะครับ ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมาสามารถดับแต้มสองตัวบนผ่าน งวดล่าสุดให้แต้มห้าดับแต้มสองตัวบน สละออกเท่ากับแต้มเก้าสามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple ให้แต้มเก้าให้แต้มเก้าดับแต้มหลักสิบหน่วยบน หลังจากที่ดูเลขดับบน เลขดับแต้มสองตัวบนกันแล้ว มาดูดับแต้มล่างของแอดแอปเปิล สองงวดที่ผ่านมาสามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้เก้าดับล่าง สลักออกสามสองสามารถดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดแอปเปิลให้หกให้หกดับล่างทุกหลัก หกไม่น่ามาล่าง หลังจากที่ดูเลขดับล่างทุกหลักกันแล้ว มาดูเลขดับล่างตามหลักกันนะครับ หลักสิบล่างและหลักหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาให้สองดับสิบล่าง ให้แปดดับหน่วยล่าง สามารถดับผ่านได้ทั้งสองหลักนะครับ สำหรับวันนี้แอดแอปเปิลให้มาแล้ว งวดนี้ให้หกให้หกดับที่หลักสิบล่าง และให้ห้าให้ห้าดับที่หลักหน่วยล่างนะครับ เป็นเลขดับล่างตามหลักของแอดแอปเปิลหลังจากที่ดูเลขดับล่างกันแล้วมาดูดับแต้มรวมหลักสิบหน่วยล่าง หรือว่าดับแต้มล่างนะครับ ดับแต้มสองตัวล่างของแอดแอปเปิล สองงวดที่ผ่านมาสามารถดับแต้มล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดเลยนะครับ งวดล่าสุดให้เก้าดับแต้มล่าง สลักออกเท่ากับแต้มห้าดับผ่าน สำหรับงวดนี้แอดแอปเปิลให้แต้มสี่ให้แต้มสี่ดับแต้มล่างนะครับต่อไปก็เป็นการเจาะเลขดับสองตัวบน สองตัวล่างนะครับ เป็นดับคู่ตรงบนสิบชุด ดับคู่ตรงล่างสิบชุดนะครับ ของอาจารย์เก้าหมวกขาวนะครับ เป็นเลขดับตรงๆ ถ้าเราดูในงวดที่ผ่านมานะครับ สามารถดับคู่บน ดับคู่ล่างตรงๆผ่านได้ทั้งสองเลยนะครับ แต่ถ้าดูตามสถิติที่ผ่านมา ห้า งวดสามารถดับผ่านได้ทั้งบนและล่าง บนจะมีเลขดับ เจ็ด หก แปด เก้า เก้า สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ หก สาม ส่วนล่างมีเลขดับเป็นแต้มดับ ห้า นะครับ แต้ม ห้า มีเลขดับ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก เก้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด เก้า หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ สอง สาม นะครับ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง อี พี ที่เก้า มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปต่อไปแอดจะอัพเลขเด่นให้นะครับ คลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อน โชคดีทุกท่าน ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วย สวัสดีครับ